สวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งสวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่ตุ๋ยครับ เอฟ ซี แม่ตุ๋ยเป็นฝันดีครับท่านผู้ชมเนาะฝันดีฝันเห็นบ้านเลขที่ของลุงครับท่านผู้ชมฝันว่าได้ย่างขึ้นไปบ้านลุงครับ บ้านเลขที่สองตัวได้ครับ เอฟ ซี ฝันแบบนี้บ่พลาดครับเพิ่นว่า งวดวันหันกับเก้าห้าแตกครับ เอฟ ซี เก้าห้าเก้าห้าตรงๆครับฝันแบบเดียวกันนี่แหละครับ เป็นเลขสองหางครับเลขสองตัวสองหางให้เน้นๆให้ไปรวยครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันหกร้อยหกสิบเจ็ดครับเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่สิพาเดินทางไปถามแม่ตุ๋ยเนาะครับเนาะคุณบ้านแม่ตุ๋ยอยู่ฟังทั้งคุณครับมองเขาดูดทรายติดกับ แม่น้ำมูลล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ มีแต่ป่าแต่ดงส่วนมากสิเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ตายเนาะ คุณ ส่วนมากสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางมาบอกเลขเพิ่นครับแม่นเนาะครับเนาะแม่นแม่นงวดนี้สิเป็นจังไดเป็นตัวใดครับเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปสัมผัสเบิ่งครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำด้วยครับเนาะ ไปรับชมกันครับ สวัสดีครับคุณแม่ตุ๋ยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่ตุ๋ยสวัสดีค่ะ
ั บ แม่ตุ๋ยครับท่านผู้ชมเนาะบ่ได้มาติดตามลุ้นครับ เอฟ ซี ถามหาหลายครับ เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับนี่กำลังกินข้าวเที่ยงครับ
<laughs> นี่เด้ของกิน
คุณแม่เพิ่นกินข้าวแล้วล่ะเนาะครับเนาะ
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
อิ่มแล้วครับท่านผู้ชมเพิ่นสดท้องหวานเหรียญนั่น คือเฮาดีแท้ล่ะเฮ้อเนาะ
อืม
มันบ่เคยเห็น บ่เคยเห็นอันบ่าวแอมเราทงมานี่แหละธรรมชาติบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
แต่ว่า
แม่ตุ๋ยอัน ฝันว่าจังได๋ก่อครับ
มันบ่ฝันนะ
บ่ฝันเลยบ่ครับ
บอกเป็นเด็กบอกเป็นเด็กเอา
โอ้บอกเป็นเลขเอาเลย
อันนี้เด็กนี่เก้าสี่ตัวหนึ่งเด็กมากนั่น
เลขมักนี่เก้าสี่
เด็กมากนี่เก้าสี่
ครับ
ตัวหนึ่งเจ็ดสองตัวหนึ่งแม่นอยู่สองตัวนี่ล่ะ
สิว่ากูว่ากูยังกูแหงฝันเห็นแต่ยาย
เก้าสี่กับเจ็ดสอง
ยายแล้วก็แห้งแล้วเก่าซี่แล้วตายฝันเห็นแต่เรา
แม่นอยู่ น่ะ
บ่
เห็นบ่
เดี๋ยวนะครับคุณยาย อันคุณยายอันฝันเห็นคุณยายเพิ่นตายไปแล้วบ่ครับ
ว้ายตายมานี่ตั้งสิบแปดสิบเก้าปีแล้ว
อืม
แล้วเรานอนเฉยอยู่ เจ้าของก็เลยไปถามเราแล้วสิไปแล้วบอกว่าโอ๊ยแม่สิเบิ่งผู้เอ่อเขายิงผู้ขึ้นฝ่ายายสิกี้เบิ่งโอ๊ยคน คนย่านมาสั่นจะย่านยังแล้วเรานอนเฉยบาดดิป้าป้าแม่เมื่อเถาะมาสั่นแล้วว่าเบิ่งเบิ่งให้แม่เบิ่งอยู่จักสิเบิ่งหยังขอยสิเบิ่งแม่สิเบิ่งผู้เขายิงมาสั่น
ครับ
แล้วก็แล้วบาดนี้เจ้าของก็ย่างหนี โอ๊ยก็ห่วงแม่แล้วโอ๊ยกูสิกลับไปเอิ้นแม่แล้วมาอีกก่อนบาดนี้จักละมามามาเจ้าของก็ตื่น
ตื่นเลย
เออเออ
ตัวเลขตัวไหนก็ครับ
เออบ่ไม่เล็กเลยอันนี้เจ้าของเจ้าของไม่ได้ว่าก็พลอยเลยว่าข่อยฝันเห็นยายทวดเรามาด่าเฮาบ่ว่าซั่นเรามาด่าข่อยบ่
ยายทวดอายุจักปีค่ะยายทวด
เก้าสิบเก้าสิบสี่
โอ้เก้าสิบสี่
เก้าสี่
เออ
เก้าสี่แบบคุณแม่ตุ๋ยมักเลย
เลขตรงกันกับคุณ
มันมาแล้ววัด
อืมตรง
แม่ตุ๋ยมาก
ตรงกันล่ะมักมักเก่าสี่เป็นจังซั่นล่ะบ่หันมักเก่าหามันยังออกกันเด้
กันเลยครับ เก้า ของหันเก้าห้าก็ออกเนาะครับ
บ่แม่น แม่นอยู่คิดมักเก่าหา
ลองเบิ่งดูเบิ่งบัดนี้อย่าสิไปซื้อหลาย
บาดนี้
เก้าสี่กับเจ็ดสองที่บ่ครับ
คิดคิดว่า เจ้าเก้าสี่เจ็ดสองนี่ล่ะเลข
เอาสามตัวล่ะครับแม่ตุ๋ย
สามตัวบ่จักตัวนี้จักสิเอาตัวใดเข้าบ่
<laughs>
สาม
รู้จัก
อืม
อืมได้สองโตวก็ดีแล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นอยู่
เลขตัวนี้ ครับ มันแล่นขึ้นมาในหัวเลยบ่เลขตัวนี้นี่หรือจั่งใด
มันอันฝันเห็นบ้านเขาเจ้ามาหันหาเก่านั่นก็ฝันเห็นบ้านเขาเจ้าวันนี้ก็บ้านเขาเจ้าก็ก็เลขบ้านเก่าสี่
อืมฝันเห็นบ้านคนอื่น
อืมบ้านก็บ่
ครับ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
แม่นบ้านผู้อื่นบ้านพ่อลุงเจ้าของ
โอ้ฝันเห็น
เมื่อก่อนก็ฝันบ้านอ้ายบ้านแม่ป่าคือกัน มันก็ยังออกเก่าหา
อืมลองเบิ่ง
นี่เนาะ
ครับ
เทื่อมันมาคือบ่หัน
แต่เจ้าของบ่ซื้อจักบาทบ่เคยซื้อ
บ่ บ่
อืม
บ่เป็นหยังงวดนี้ล่ะครับแม่ตุ๋ยเพิ่นก็มักเสี่ยงโชคครับ เอฟ ซี เนาะถูกมาหลายงวดครับว่างหันก็เก้าห้าว่าซั่นคุณแม่อิหยังล่ะนั่นปลาส้มตัวนั้นป๊าดโธ่คือเป็นตาแซ่บแต่หอมห่วยๆมาพี่ <laughs>
อันนี้ก้อยเนื้อแต่บักม่วง
ก้อยเนื้อใส่บักม่วงครับ
จักเขียนอะไรดะเนี่ยจะเจ็ดแปดเด็ก
ครับผม อืม
กะอิ่ม
ครับสามตัวบ่มีเนาะครับแม่ตุ๋ย
บ่มีสามตัว
ครับอ่ะ
จักสิเอาตัวใดไปใส่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวใกล้มื้อมันอีกเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิมาตามแม่ตุ๋ยอีกสามตัวเนาะครับเนาะ
สามตัวก็จะสิฝันมาจังได๋เดี๋ยวบ่ได้ฝัน
ครับ อ่ะบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ
หมาอันข่อยมันตายข่อยบ่ให้นะหมาหลายข่อยบ่ได้ฝันเลยเมื่อ
สองโตวก็ดีแล้วค่ะ
เออมันไหนแล้วหมา
คืนนี่
บ่ห่วยหมาตายให้นำหมาเลย
ให้นะหมาตัวเมื่อวานหมาข่อยตายข่อยก็ให้ว่าซั่น
<laughs> ครับ มันเป็นหยังอะจังตายครับคุณแม่
เขาตีมันขึ้นไปติดเชิงอยู่ท้อง
มันไปที่เจอมาค่ะ
โอ
เข็มผลมากลั
ถ้าแข็ง
้
บมามันดกมาขาใครขาอันนั้น
ธรรมดามากันกัดกันบ่ตายดอก อัน
อืม
เขาก็ปัว
นี้บาดมันลาสั่ง
เขาก็ไปพ่อใหญ่ไปซื้ออันอันนั้นโจกมาให้กิน แต่ก็นมใส่ปากให้กิน
ครับ อ่ะ
แต่ว่านี่มันแข็งมันเลยตาย
ครับครับอ่ะแสดงความเสียใจนำหมาตายมันเราหักหมาตัวครับ
หักตัวให้เว่ยๆแล้วเมื่อวาน
พุ่นนะ เฮาว่องๆอยู่พุ่น ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับทีมงานสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ
คนนั่นแหละเลี้ยง ค่ะขอบคุณค่ะคุณ
แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนะไม่เด้อครับไปรับชมเมืองตัวเลขกันครับโอ้ยเนี่ยยันเพิ่งครับขอบคุณที่หลายครับแม่ตุ๋ยครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับแม่ตุ๋ยฝันแม่นครับฝันเกี่ยวแกกับบ้านเลขที่ของลุงเหรอครับ
จ้า
เอฟ ซี เนาะบ้านเลขที่สองตัวครับเก้าสี่เก้าสี่ครับ เอฟ ซี แต่เลขเก้านี่อย่าลืมหมุนขึ้นเป็นเลขหกนำครับเป็นหกสี่สี่หกก็ได้เนาะครับเนาะคันถ้าเอาตรงๆนี่เป็นเก้าสี่ครับเก้าสี่กับเจ็ดสองครับ เอฟ ซี เก้าสี่กับเจ็ดสองครับครับผมสุดยอดเป็นตัวเลขที่สวยงามเนาะครับเนาะพูดอันนี้รถขนทรายตัวครับ เอฟ ซี เป็นรถขนทรายตัวบ้านแม่ตุ้ยนี่ติดไปน้ำมูลสายใหญ่ของภาคอีสานล่ะครับท่านผู้ชมเนาะมีแต่กองทรายครับบอกเลขแม่นครับส่วนมากสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางล่ะครับแนวอยู่ในป่าในดงเนาะครับเนาะเจ็ดสองครับเจ็ดสองสองเจ็ดแล้วก็เก้าสี่สี่เก้าครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี ยันเพิ่งไปใส่ครับบ่าวแอมเราทงนี่สิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ